เดือดร้อนอะไรยกให้คนอื่นก็ไปก็จบจริงๆเนี่ยชุมชนพวกนั้นน่ะเราอยากยกให้อยู่แล้วแต่เรารู้ว่ายกให้เนี่ยขายแน่นอน
อืม อืม อืม
เราก็ถือว่าเราแบกภาระดีกว่า ยอมให้ชาวบ้านด่าดีกว่าแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยจะคิดถึงอีก
อืม อืม
20-30 ปีหรือ 50 ปีเนี่ยลูกหลานยังคงอยู่มีอาชีพทำกินอยู่เนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันจะเป็นบุญแต่อนาคตผมตายไปแล้วก็
อืม
อาจจะมีนึกถึงว่าเฮ้ยมันคงอยู่มันเป็นความคิดของมันนี่แหละมันต่อต้านมาตลอดแล้วก็ถ้าชาวบ้านเขาอยู่ได้ลูกหลานก็อยู่อีก50
อืม
ปีเขายังอยู่ได้เนี่ย ผมว่า มันภูมิใจครับสำหรับเรา
อืม
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นหน่วยงานอื่นเชื่อได้เลยอาจารย์ก็
อืม
วันนี้เราเห็นอยู่แล้ว เปลี่ยนเป็นสปก.เปลี่ยนนิคมเปลี่ยนอะไรก็จบ
อืม
นะครับ
แต่เห็นว่าผอ.ชัยวัฒน์พูดถึงเรื่องเหมือนมีขบวนการที่ทำคล้ายๆรูปแบบของทับลานจะไปที่ไหนต่อ
อ๋อเสม็ดแน่นอนเสม็ดศิรินาถ เกาะช้างแล้วก็ดอยอินทนนท์ตอนนี้โมเดลเนี้ยไปแล้วแล้วมีหนังสือมาเป็นทางราชการเลยผมไม่ได้พูดแบบเอาสนุกเขาบอกว่าเป็นข้าราชการออกมาพูดได้ไง ผมเป็นข้าราชการที่ผมต้องควรพูดเพราะสิ่งที่กำลังทำอยู่ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนะทำด้วยความเปิดโปร่งใสไหม